พื้นดวงคนเกิดวันพฤหัสในเดือนกรกฎาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับถึงเดือนกรกฎาคมแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดือนนี้อยากจะฝากทุกคนในการมูเสริมดวงด้วยการเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชานะครับซึ่งเป็นวันที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์พระรัตนตรัยนะในการมูจะทำให้เราเนี่ยเสริมดวงนะครับแล้วก็เสริมความสำเร็จของเราได้ด้วยเดือนนี้เช่นกันนะครับโดยคลิปนี้นะครับเราก็จะดูในเรื่องของพื้นดวงเบื้องต้นนะครับได้แก่ความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเลขมงคลนะครับ ดวงคนเกิดวันพฤหัสนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับของคนเกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะไพ่ขึ้นเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับในเรื่องของพระนารายณ์ที่ทรงพญาครุฑนะครับแล้วก็ทรงพระราหูด้วยมีเรื่องหลายอย่างที่คุณอาจจะมีความภาวะพะวงบ้างแต่ว่ามันพอที่จะบริหารจัดการในเรื่องต่างๆเนี่ยให้มันเกิดความสำเร็จได้นะครับมันเหมือนว่าความคิดของคุณในห้องช่วงนี้มันเหมือนเป็นขั้นเป็นตอนนะมีการวางแผนมีการจัดการเรื่องต่างๆไปได้ดีด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะครับในเรื่องของการใช้หลักเหตุและผลและความเป็นจริงนะครับก็ค่อนข้างจะมีสติแล้วก็ค่อนข้างจะทำหลายๆอย่างเนี่ยไปได้ดียิ่งขึ้นนะภาวะพลังใจมาไพ่ขึ้นค่อนข้างดีทั้ง2ใบเลยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นกรรมเทพนะครับในเรื่องของพลังงานทางจิตใจของตัวคุณเองความรู้สึกหลายๆอย่างเนี่ยมันก็รู้สึกถูกอกถูกใจนะกับหลายๆสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นในเรื่องของพลังใจต่างๆมันก็ค่อนข้างจะมีความราบรื่นราบเรียบในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่ทำได้ด้วยนะครับในสิ่งที่คุณทำให้มีความสุขเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นนิยติเนี่ย ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความกลัวนะครับพลังงานความกลัวนี่หมายถึงอะไรคือสิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีความรอบคอบโดยไพ่ขึ้นเตือนมาระวังว่าไอ้สิ่งที่มันเจอหลายๆอย่างอาจจะเป็นความที่มันได้รับความโชคดีได้รับความสุขเนี่ยแต่ก็ต้องเตือนว่าทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างมีความเสื่อมของมันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเมื่อมีสิ่งที่ดีเข้ามาแล้วให้เราย้ำเตือนตัวเองนะครับในเรื่องของการกระทำอย่างมีสติจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในทุกสิ่งทุกอย่างนะไพ่ขึ้นว่าให้ตั้งใจแล้วก็วางแผนให้ดีไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะครับคือพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเรื่องของอัตตาตัวตนได้ด้วยนะบางทีอาจจะหลงลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าก็ต้องระวังในเรื่องของการกระทำทุกสรรพสิ่งให้มันบังเกิดผลสำเร็จแล้วก็มีความตั้งมั่นตั้งใจนะครับไม่งั้นจะเกิดเรื่องร้ายได้หากคุณไม่มีสตินะครับแล้วก็รอบคอบในการกระทำเพราะพลังใจในห้องช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยแหละนะครับมาดูในเรื่องของความรักดีกว่านะครับความรักคนโสดเป็นอย่างไรสำหรับคนโสดไพ่ขึ้นเป็นนรสิงห์นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น1ไม้นะครับในเรื่องของการกระทำของคุณเองในอดีตเนี่ยมันอาจเจอหลายๆเรื่องที่มันทำให้คุณรู้สึกต้องออกจากสิ่งที่มันไม่โอเคนะมันทำให้จิตใจตัวคุณเองรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนต้องอยู่กับสิ่งที่มันเป็นให้ได้นะครับ ปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระรามแล้วก็ขึ้นเป็น8เหรียญมันก็วางใจได้นะในเรื่องต่างๆแล้วก็มีความสุขในความรักได้ด้วยในเรื่องต่างๆอยู่ที่ว่าคุณจะวางแผนแล้วก็ตัดสินใจอย่างไรเพราะภาวะพลังใจของคุณขึ้นเป็นกามเทพนะครับเพราะพลังใจขึ้นเป็นกามเทพแล้วขึ้นเป็นการตัดสินใจคือพระพยายมอย่างที่บอกไปนะครับคือมันเป็นในเรื่องของการที่คุณเองก็ต้องมีการยอมรับความเป็นจริงแล้วก็อยู่กับสิ่งที่มันเป็นให้ได้นะครับในเรื่องของความทุกข์ร้อนความไม่เข้าใจการอยากได้ความรักอย่างไหนแบบไหนแบบไหนที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตกผลึกของคุณนะครับ ต่อมาในอนาคตไพ่ขึ้นเป็นมัตสยวตารนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น6ไม้ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกนะมันก็ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ได้พบสิ่งดีๆเนี่ยทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้ด้วยแต่ไพ่ขึ้นเป็นเนี่ยมาสังเกตว่าคุณกำลังที่จะเอาชนะนะครับเข้าเส้นชัยนะวิ่งเอาเส้นชัยได้นั้นในความรักคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับขึ้นว่าในปัจจุบันของคุณเนี่ยถ้าหากมันใจสบายๆมันก็ดึงดูดความรักเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยแบบละเอียดเจาะลึกนะจะเป็นอย่างไรนี่ก็สามารถกดติดตามไปได้เลยนะเดี๋ยวจะลงแบบเจาะลึกให้เลยนะครับ ถ้าใครหาคลิปไม่เจอนี่ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะว่าคลิปผมอยู่ไหนคลิปหนูอยู่ไหนพิมพ์ได้เลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่ดีกว่านะครับดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นสุรวตีนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น2ถ้วยนะครับในเรื่องของพลังงานของจิตใจความรู้สึกอะไรอย่างเนี่ยมันต้องใช้เหตุผลเยอะๆนะและมันจะทำให้ความรักดีขึ้นด้วยบางอย่างคุณก็อยากที่จะศึกษาแล้วก็รู้ใจของคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดอย่างไรเขาจะเป็นอย่างไรพยายามจะหาสิ่งที่มันปฏิปต่อและสร้างความสุขให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นต่อมาขึ้นเป็นพระศุกร์ที่กำลังลาอาจารย์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือดาบนะครับในตัวเขาเนี่ยมันเหมือนเขาเองมีอะไรบางอย่างที่ไม่พอใจคุณอยู่นะในเรื่องบางอย่างที่คุณเองเป็นเรื่องของการกระทำคุณเองก็เลยอยากให้เขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นในเรื่องต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาบางอย่างที่มันก็อยากที่จะบอกไปแต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับมันเป็นความลับที่เขาเองก็รอเวลาที่จะคุยกับคุณนะเมื่อใจคุณพร้อมเขาก็อยากที่จะคุยนะหากได้คุยกันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความรักมันดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครอยากจะรู้ความรักแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็ กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิป เต็มๆในเรื่องของความรักนะครับใครที่ไม่เจอก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับว่าคลิปละเอียดความรักอยู่ตรงไหนนะคนมีคู่เป็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดูซิจะได้งานทำไหมในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นว่าโอกาสมันมีเข้ามาเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นชิ้นเค้กนะครับหมายถึงโอกาสที่เข้ามานะโอกาสที่เข้ามานี่มันเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นว่ามันสามารถถูกใจคุณเลยนะมันถูกใจแล้วคุณมีความสามารถในการกระทำในเรื่องการงานที่เข้ามาได้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอกาสมันค่อนข้างจะเข้าข้างคุณนะโอ้โหมันชิ้นเค้กชัดเจนมากๆนะขึ้นเป็นรูปเงินด้วยดังนั้นในเรื่องงานมีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันนะที่จะทำให้คุณเกิดความสำเร็จแล้วก็คิดอะไรหรือจะทำอะไรในช่วงนี้ก็คว้าเอาไว้ให้เต็มที่ก็แล้วกันนะโอกาสมาเริ่มมาถึงคุณแล้วขึ้นอยู่กับว่าในไพ่ขึ้นจุดเทียนเนี่ยหมายถึงว่าคุณสามารถที่จะรับงานนั้นหรือเปล่าคุณจะไปได้สุดมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ความเพียรพยายามของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องคนที่มีงานนะทำงานประจำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะงานในช่วงนี้เป็นอย่างไร งานในช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวเนี่ยนะมันก็มีโอกาสในเรื่องของพลังงานที่เราได้รับในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะในเรื่องของการที่มันอาจจะมีการต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองมากกว่าในเรื่องของความรู้ความสามารถการจัดการเรื่องต่างๆให้มันมีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเพราะไพ่ก็ว่ามีบางอย่างที่คุณยังทำไม่สำเร็จแบบเต็มที่เต็มร้อยอาจจะมีเรื่องค้างคาอยู่บ้างเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันต้องจบโปรเจกต์ตรงนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบางเรื่องที่คุณต้องจัดการให้เรียบร้อยไม่งั้นมันจะเกิดความค้างคาใจและเกิดความรู้สึกผิดรู้สึกกังวลใจนะครับแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยน่ามีปัญหาเท่าไหร่นะ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้างดูซิในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไปขึ้นในเรื่องของการกระทำเหมือนการลงทุนหลายๆอย่างที่คุณเองต้องมีการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการลงทุนต่างๆเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องของการพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเหมือนกันแล้วก็ต้องระวังเรื่องคนนะเพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันอาจจะมีโอกาสการถูกหลอกการถูกโกงการถูกในเรื่องของการที่มันได้รับ ผลประโยชน์น้อยกว่าผู้อื่นเขาหรือว่าการที่ได้รับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเหมือนไปโดนแบบเฮ้ยเขาอยากจะได้ตรงนั้นอยากได้ตรงนี้มาใช้เราเป็นเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังให้ดีเกี่ยวกับการไปดีลต่างๆนะเรื่องธุรกิจอันยังไงต่อดูซิไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องมีการไฟอย่าไปยอมคนในห้องช่วงนี้ก็แล้วกันก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการทำธุรกิจในห้องช่วงนี้คนที่เข้ามาช่วงนี้ค่อนข้างมากหน้าหลายตามันทำให้คุณเองต้องคัดกรองคนที่ดีเพื่อจะไม่ให้เสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองในการลงทุนต่างๆในห่วงช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินดูซิว่าการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับการเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันใช้จ่ายเยอะนะใช้จ่ายตามใจตัวเองค่อนข้างมากเหมือนกันนะมันงั้นแล้วการเงินมันมีเข้ามาแหละแต่มันก็มีออกไปเยอะมากกว่านะไอ้ออกไปมากกว่าเนี่ยคือไพ่ขึ้นว่ามันออกไปตามใจตัวเองนะมันเหมือนว่าเราได้มาเยอะเราก็อยากจะใช้ให้เกิดความสุขกับตัวเองนะหาความสุขให้ตัวเองมากจนเกินไปมันก็ส่งผลเสียเหมือนกันนะในเรื่องของการเงินของเราดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเก็บเงินเก็บทองไม่งั้นจะเกิดความทุกข์ก็เกิดจากความสูญเสียในเรื่องของการเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปช้อปปิ้งไปซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยค่อนข้างมากระวังให้ดีนะครับ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภมีไหมไพ่ขึ้นเป็นอัคนีนะไพ่ขึ้นเป็นพระเพลิงแล้วไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์มาอยู่แล้วด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องโชคลาภมันถามว่ามีไหมมันมีเล็กๆน้อยๆมากับเทพเทวานะถ้าเรามีการทำบุญสร้างกุศลแล้วก็ในเรื่องของการสร้าง บารมีของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสดึงดูดเรื่องของโชคลาภได้แต่มันก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์บางทีถ้าหากคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนพูดไวปากไวปากพร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสติดลบในเรื่องของโชคลาภนั้นก็ต้องสำรวมวาจาของตัวคุณเอาไว้ในห้องช่วงนี้เพื่อจะเสริมเรื่องโชคลาภของตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพกายของคุณเองเป็นอย่างไรดูซิสุขภาพกายนะครับไพ่ขึ้นเป็นอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเยอะในห้องช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะสุขภาพกายต้องระวังเรื่องอาหารการกินของตัวคุณเองในช่วงนี้มันทำให้คุณเองอาจจะ รู้สึกแบบโอ้ช่วงนี้มันอ้วนขึ้นหรือเปล่านะช่วงนี้หุ่นเราค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วบ้างไหมอะไรแบบนี้มันมีการเดินทางทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยร่างกายล้าร่างกายแล้วก็ทำให้ในเรื่องตกในเรื่องของความที่มันกินอะไรผิดสำแดงด้วยนะทำให้ร่างกายของคุณเองเนี่ยมันไม่เข้าที่เท่าไหร่นะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ต้องหมั่นดูแลร่างกายสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้นก็แล้วกันนะครับมาดู จิตใจบ้างนะสุขภาพใจนี้ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับในเรื่องของใจมันเหมือนมีความกังวลหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นความพยายามของคุณนะในเรื่องต่างๆในเรื่องของงานก็ตามไพ่ขึ้นเป็น8ไม้นะครับในเรื่องของต่างๆมันอาจจะเจอเรื่องของความแบบ ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะความเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาในเรื่องของงานในเรื่องของเงินที่ต้อง มีการบริหารจิตใจตัวคุณเองให้ดีก็แล้วกันไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความกังวลเกิดความเครียดสะสมที่มันเกิดจากสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาสิ่งที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลานะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเดทหมายถึงความกังวลใจที่มันติดอยู่ในจิตใจของตัวคุณในเรื่องอดีตในเรื่องของความไม่สบายใจในเรื่องของความทุกข์ร้อนใจทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้อง มีการบริหารจิตใจตัวคุณเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นเพื่อจะมีสติในการจัดการแก้ไขปัญหาไปได้และมันจะไม่ส่งผลในเรื่องของความเครียดสะสมเรื่องของภาวะจิตใจต่างๆที่มันส่งผลในเรื่องของสุขภาพนะเรื่องของการทำสิ่งต่างๆมันจะได้เชื่อมโยงกันทิศทางให้ดีมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรสำหรับคนเกิดวันพฤหัสดูซิ สิ่งที่ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระมาลัยนะครับหมายถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษกุศลที่คุณต้องสร้างในห่วงช่วงนี้เพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณเองเพราะไพ่ขึ้นเป็นพญายมด้วยแล้วก็ตรงกับพระมาลัยนะมันเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกันมากๆเลยนะในการช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับในเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาด้วยอ่ะไพ่ขยายว่าอย่างไรไพ่ขึ้นว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องสร้างกุศลให้กับตัวเองในการทำบุญในการให้ทานในการรักษาศีลเพื่อจะได้รับพลังงานที่ดีกับตัวคุณเองเรื่องราวต่างๆที่คุณคิดมันจะได้ไม่นำไปสู่สิ่งที่มันไม่ดีนะมีความคิดที่ดีแล้วก็จะนำสู่ความสำเร็จที่บังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้และมันเป็นเวลาที่คุณสร้างกุศลเพื่อจะได้รับในอนาคตในการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ไปทิศทางที่ดีได้มากขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์นะพระจันทร์หมายถึงเรื่องของเสน่ห์หมายถึงเรื่องพลังงานดึงดูดหมายเรื่องของความคิดมากคิดเล็กคิดน้อยก็ได้ด้วยนะครับในสิ่งต่างๆมันเป็นการปรับตัวก็แล้วกันอย่าอ่อนไหวไปตามสถานการณ์ต้องมีสติในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเรามีความอ่อนไหวพระจันทร์คือความอ่อนไหวอยู่แล้วนะครับคือความอ่อนไหวเนี่ยมันทำให้เวลาคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยมันจะผิดพลาดได้ต้องมั่นใจในตัวเองที่มากยิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆนะมันก็ต้องค่อยๆจัดการไปขึ้นการกำเนิดไปถึงความสำเร็จจะเริ่มกำเนิดเกิดในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นจากการตัดสินใจของคุณในปัจจุบันทุกอย่างก็ต้องมีสติและมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรื่องของสมาธิเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยสามารถสร้างได้แล้วก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยการกระทำของคุณเองนะไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากทุกอย่างอยู่ที่ฐานพลังใจของคุณด้วยเช่นกันดังนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปมูนะมูนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับพญาครุฑนะครับมูเกี่ยวกับพระมาลัยนะครับมูเกี่ยวกับในเรื่องของพญายมนะเพื่อจะส่งเสริมเน้นเลยเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับก็ เป็นพลังใจให้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันพฤหัสดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข 5 เลข 6 นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นพลังงานของเลข 7 เลข 7 นะครับ เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 7 ขึ้นเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เกี่ยวกับพลังงานเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณมีเลขเหล่านี้เป็นการคุ้มกันพลังงานที่ไม่ดีเข้าหาตัวเองนะครับพ้นในเรื่องอุปสรรคต่างๆนานาที่กำลังเข้าหาตัวคุณ และทำให้คุณมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นดังนั้นแนะนำนะครับให้นำเลขเหล่านี้เอาไว้เป็นทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะครับ หรือทำเป็นใส่จดใส่กระดาษไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมพลังงานที่ดีเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นพลังใจให้นะครับ